พี่น้องผู้มีเกียรติครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเราเอง เครื่องหมายแห่งความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์มันคือการปฏิบัติตามแบบอย่างของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ใครก็ตามที่ประกาศว่ารักอัลลอฮ์และชีวิตของเขาไม่ได้ตามมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเป็นคนมุสา เขาเป็นคนโกหก เขามีคำพูดที่ไม่ต่างกับมุนาฟิก ปากนะบอกว่าเป็นอิสลามแต่หัวใจ คิดไม่ดีกับศาสนาของอัลลอฮ์ วันนี้เราประกาศว่าเรารักอัลลอฮ์ เราต้องแสดงตัวตนของเราให้ชัดเจนว่าคนรักอัลลอฮ์ทำอย่างไร อิหม่ามชาฟีอีบอกแล้วว่าคนที่ประกาศว่าเขาเป็นคนที่มีความรักต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง หากความรักของเขาที่มีต่ออัลลอฮ์เป็นความรักที่แท้จริงเครื่องหมายของมันคือเขาต้องเชื่อฟังต่ออะและปฏิบัติตาม คำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สอนให้เราตามใคร อัลลอฮ์บอกแม้กระทั่งคำตอบนะ กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตบิอูนีบอกมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดเป็น เป็นศาสนา ที่นำมาสอนเรานบีคือตัวศาสนาคืออิสลามนบีมุฮัมมัดไม่ได้พูดสิ่งใดนอกจากสิ่งนั้นเป็นวะฮยุนเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์ เรื่องศาสนาไปดูที่มุฮัมมัด อัลลอฮ์ได้การันตีได้ยอมรับถึงความสมบูรณ์แห่งศาสนาที่อยู่ณมุฮัมมัดว่าหากว่าเจ้าประกาศว่ารักอัลลอฮ์เจ้าจงตามคนคนนี้ อิหม่ามชาฟีอีสำทับว่าถ้าประกาศว่ารักอัลลอฮ์ต้องเชื่อฟังอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์ประกาศว่าถ้าเจ้ารักอัลลอฮ์เจ้าต้องปฏิบัติตามมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ เรา ตามคำพูดเชื่อในสิ่งที่อิหม่ามชาฟีอีพูดไหม เรายอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกกับเราไหม ว่าเครื่องหมายแห่งความรักของบุคคลที่ประกาศว่ารักอัลลอฮ์คืออิตติบะอุรรอซูล คือการปฏิบัติตามรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิหม่ามชาฟีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ เป็นบุคคลที่ถือว่า เป็นบุคคลที่มีความสามารถเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการนำศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาผ่านยุคผ่านสมัยจนกระทั่งมาถึงเรา อิหม่ามชาฟีอีและบรรดาอิมมะห์ทุกคนพูดตรงกันหมด สำหรับท่าน มีโอกาสผิดแล้วก็โอกาสถูก แปลว่าในสิ่งที่ท่านพูดมีทั้งผิดแล้วก็มีทั้งถูกอันใดที่พูดไว้แล้วมันไม่ตรงกับสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ทิ้งมันไปซะ นี่คือตัว บุรุษที่มีความบริสุทธิ์ใจในการนำเอาศาสนามาให้กับบรรดาสานุศิษย์ทั้งหลาย พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ เพียงเรา ให้ความรักกับบุคคลที่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในด้านศาสนาและเราเอาสิ่งที่เขาเตือนเรามาสู่การปฏิบัติผมเชื่อมั่นว่าเราจะไม่ห่างจากสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราอย่าให้คำพูดของเรา เป็นคำพูดมุสา อย่าให้การพูดของเรามันเป็นเพียงการพูดแต่เพียงลมปาก เพราะสิ่งที่เราจะต้องถูกไต่สวนในวันกิยามะห์ มันไม่ใช่เพียงสิ่งที่เราพูดแต่มันคือสิ่งที่เรากระทำด้วย นั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ วันนี้เราประกาศว่าเรารักอัลลอฮ์ ทุกคนแสวงหาความโปรดปรานของพระองค์ทุกคนแสวงหาสิ่งที่จะนำไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อเรา เส้นทางที่จะนำเราไปสู่อัลลอฮ์ตะอาลามีเส้นเดียวพี่น้อง ไม่มีหลายเส้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราผ่านอัลกุรอานที่บอกว่าอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูวะลาตัตตะบิอุสซุบุล ครั้งหนึ่งที่นบีนั่งอยู่บนผืนทรายซอฮาบะห์นั่งลายล้อมรอซูลุลลอฮ์นบีขีดเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วขีดเส้นทางด้านขวาอีกหลายเส้นด้านทางซีกซ้ายอีกหลายเส้น แล้วท่านก็บอกว่าเส้นตรงดังกล่าวนี้มันคือทางตรง ว่าอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมัน ท่านบอกด้วยกับถ้อยคำพระดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแปลว่าวิถีทางเดียวบนเส้นทางเดียวที่นำเราไปสู่อัลลอฮ์และความรักของพระองค์ที่มีต่อเราคืออิตติบาอุรรอซูลคือการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนบรรดาเส้นทั้งหลายหนทางทั้งหลายที่มันมีอยู่ยังดาดดื่นนั้น มันคือเส้นทางแห่งชัยฏอน มันคือเส้นทางที่จะนำเราไปสู่ความหลง มันคือเส้นทางที่จะนำเราไปสู่ความวิบัติหายนะในชีวิตหากเราลุ่มหลงคลั่งไคล้และยังเดินไปบนเส้นทางดังกล่าวนั้น เส้นทางนี้คืออะไรพี่น้องครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางแห่งกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่ได้เป็นผู้ที่ให้คำตอบกับท่าน ผู้ที่ให้คำตอบกับท่านคือเจ้าของชีวิตท่านคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ประกาศว่ารักอัลลอฮ์จงปฏิบัติตามมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์บอกผ่านนบีมุฮัมมัดมาว่าเส้นมันมีหลายเส้นก็จริงแต่หนทางเดียวที่นำเราไปสู่อัลลอฮ์และความรักแห่งอัลลอฮ์และทำให้อัลลอฮ์รักเรามันมีทางเดียว คือเส้นทางที่มุฮัมมัดเดิน วันนี้พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เราถามตัวเราเองว่า เราประกาศกึกก้องว่าเรารักอัลลอฮ์รักรอซูลเราประกาศเพียงลมปากของเราหรือเปล่า เราสักแต่เพียงพูดหรือเปล่า เราแสดงเครื่องหมายแห่งความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์และรอซูลและศาสนาของพระองค์อย่างไร พี่น้องผู้มีเกียรติครับนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต เราต้องมีสิ่งที่แสดงออก พี่น้องครับ สิ่งเดียวที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในโลกหน้า คือการที่เราต้องตามอัลลอฮ์และตามรอซูล ดุนยานี้เราจะมีความสุขแค่ไหนก็ตามแต่ มันไม่สามารถนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงแห่งโลกหน้าได้ อิสลามเท่านั้น อิสลามเท่านั้นอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะนบีประกาศด้วยพระดำรัสแห่งอัลลอฮ์ถึงความสมบูรณ์แห่งศาสนา อัลลอฮ์ยอมรับให้ศาสนาอิสลามมันเป็นศาสนาสำหรับเราเนียมัตแห่งพระองค์ที่มีต่อเรามันสมบูรณ์แล้ว วันนี้หน้าที่ของเราไม่ใช่คิดอ่านเอาเองในเรื่องศาสนา ศาสนานั้นมันคืออิตติบะลาอิบติดะ ศาสนามันคือเรื่องของการปฏิบัติตามไม่ใช่เรื่องของอุตริกรรม เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เมื่อเรารู้ว่าการปฏิบัติตามจะนำเราไปสู่ทางรอดไปสู่ความสำเร็จโจทย์ของเรามีข้อเดียวครับมูฮัมมัดได้ปฏิบัติศาสนกิจไว้อย่างไรแล้วเราก็เจริญรอยตามอย่างนั้น ไม่ต้องไปหาทางอื่น เส้นทางอื่นนอกจากมูฮัมมัดไม่ได้ถูกยอมรับ อัลลอฮ์ไม่เคยยอมรับแนวทางใดเลยนอกจากแนวทางของมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้จะเชื่ออย่างไรจะทำอย่างไรในเรื่องอิบาดะห์ไม่ต้องไปเทียบเคียงกับใคร ไปเทียบเคียงกับมูฮัมมัดคนเดียวว่ามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อเหมือนหรือต่างกับเรา ปฏิบัติเหมือนหรือต่างกับเราเท่านั้นพี่น้องครับ ไม่ว่าจะอาเลมยุคไหนก็ตามแต่เขาไม่ได้รับการการันตีจากอัลลอฮ์ คนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับและการันตีในความสมบูรณ์แห่งศาสนาคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดจากไปทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้กับเราพี่น้องครับ ผู้รู้จากไปท่านเอาความรู้ติดตัวไปด้วยตามหะดีษบอกแปลว่าท่านให้ไว้หมดแต่เราอาจจะรับไม่หมด แต่รอซูลุลลอฮ์จากไปทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้เราหน้าที่ของเราคือแสวงหาความสมบูรณ์นั้นด้วยกับการปฏิบัติตามแนวทางของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วนี่คือทางรอด นี่คือทางที่ปลอดภัยที่สุดและนี่คือคำตอบในสิ่งที่ท่านจะยืนยันว่าท่านรักอัลลอฮ์และรอซูลอย่างแท้จริง เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราไม่รู้สึกว่าเรามีเกียรติในการยืนหยัดอยู่บนหลักการของอัลลอฮ์และรอซูล วันนั้นเราจะตกต่ำวันนั้นเราจะตกต่ำเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้สึกมีเกียรติและศักดิ์ศรีในการยืนหยัดอยู่บนหลักการของอัลลอฮ์และรอซูล ท่านจำไว้วันนั้นเราจะพบกับความตกต่ำสิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีเกียรติอย่างแท้จริง ให้เรามีความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงท่านต้องแสดงความรักของท่าน ที่มีต่ออัลลอฮ์และรอซูลอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการเจริญรอยตามและปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้สุดกำลังความสามารถของท่านอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งท่านจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รักท่าน สุดท้ายให้อาจารย์บิดินให้อาจารย์บิดินสรุป ฝากไปนิดหนึ่ง พี่น้องฮะ รอซูลุลลอฮ์เคยพูดประโยคหนึ่งผมแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่า ท่านปรารถนาที่อยากจะพบ คนที่เป็นพี่น้องของฉัน ซอฮาบะห์ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ พวกเราไม่ใช่อิควานุกุม พวกเราไม่ใช่พี่น้อง ของรอซูลุลลอฮ์เหรอ รอซูลุลลอฮ์บอกไม่ พวกท่านทั้งหลายเป็นซอฮาบะห์ของฉัน แต่คนที่ฉันเรียกเขาว่าเป็นอิควานีเป็นพี่น้องของฉันคือใคร คือคนที่อีมานต่อฉันทั้งๆที่เขาไม่เห็นฉันซุบฮานัลลอฮ์ คนที่อีมานต่อนบีถึงแม้ว่าไม่เห็นท่านนบีเขาคือบุคคลที่นบีต้องการจะพบกับเขา ซอฮาบะห์ถามว่าแล้วพวกเราล่ะนบีบอกว่าท่านเป็นซอฮาบะห์ฉันส่วนคนที่ฉันอยากจะพบกับเขาที่บุคคลที่ฉันรักเขาคือคนที่เขาอีมานต่อฉันทั้งที่เขาไม่ได้เห็นฉัน วันนี้เราอยากจะเป็นพี่น้องของรอซูลไหม เราอยากจะเป็นบุคคลใกล้ชิดรอซูลไหม เราต้องแสดงตนเป็นบุคคลที่อีมานต่อรอซูลถึงแม้ว่าเราไม่เห็นรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตาม แล้วเราจะได้เกียรติและศักดิ์ศรีอันสูงส่งในฐานะที่รอซูลุลลอฮ์เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าอิควานีโอ้ผู้เป็นพี่น้องของฉัน อินชาอัลลอฮ์ขอให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นอิควานุรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม